อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบค่ำประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านอีกรอบนะครับ กับข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเก้า มีนาคม รอบค่ำวันนี้เรามาเริ่มข่าวแรกกันที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของพอลสโคที่ได้ออกมากล่าวชื่นชมพอลป็อกบาว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมของทัพปีศาจแดงอย่างแท้จริง จนสามารถบุกไปเฉือนชนะเอซีมิลาน หนึ่งประตูต่อศูนย์และกลุยทางเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายยูโรปาลีกได้สำเร็จ โดยพอลสโคได้ให้สัมภาษณ์กับทาง บี ที Sport เอาไว้ว่า ผมว่าทุกอย่างมันโอเคนะ พวกเขาสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้ แต่ผมก็ยังคิดว่าเกมนี้แมนยูไนเต็ดไม่ได้เล่นดีอะไรมากมายนัก หรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษ แต่สิ่งที่ต้องชมนั่นก็คือพอลป็อกบานั่นแหละ เขาลงสนามมาในช่วงครึ่งหลัง และสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ทันที มันไม่ใช่แค่ประตูที่เขายิงได้นะ ผมหมายถึงว่าเขาสามารถช่วยให้นักเตะคนอื่นภายในทีม ดูมีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นด้วย เกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ลงไปเคาะสนิมของพอลป็อกบาด้วยซ้ำ ทว่าเขากลับทำได้ดีเกินคาด เขาลงไปเล่นตำแหน่งทางซ้าย แสดงคุณภาพออกมาได้ทันที ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายๆคน เริ่มจะกลับมามีความมั่นใจมากขึ้น เขาคือความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะสำหรับเกมนี้ เขาสามารถสร้างสรรค์โอกาสเองได้ และก็ยิงประตูเองได้ ผมว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นของป็อกบาเลยล่ะ อย่างไรก็ตามฟอร์มโดยรวมของทีมเกมนี้ผมก็ยังมองว่ามันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายเลยนะ เพราะว่าเอซีมิลานก็ไม่ได้เล่นดีมากกว่าเรา หรือว่าเหนือกว่าเราไปมากมายนัก ส่วนดีนเฮนเดอร์สันเองก็มีจังหวะเซฟสำคัญที่ยอดเยี่ยมมากในช่วงท้ายเกม จากนั้นแมนยูไนเต็ดก็ปิดจ็อบและก็ผ่านเข้ารอบต่อไปได้สำเร็จ โอเลกุน่าโซชาคาดหวังมาคัสแรดฟอร์ดเจ็บไม่หนัก พร้อมกับระบุด้วยว่าการได้พอลป็อกบากลับมาคือเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว โอเลกุน่าโซชาได้ออกมาเผยกับทางเว็บไซต์สโมสรและก็ทาง บี ที Sport ว่าสาเหตุที่เขาต้องเปลี่ยนมาคัสแรดฟอร์ดออกจากสนามในช่วงพักครึ่งแรก ก็เพราะว่าแรดฟอร์ดมีอาการบาดเจ็บบางอย่าง พร้อมกันนี้ก็ยังได้กล่าวถึงพอลป็อกบาด้วยว่า เขาจะเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้กับทีมในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ แถมยังแย้มด้วยว่าเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ในศึก เอฟ เอ คัพวันอาทิตย์นี้ สภาพทีมน่าจะสมบูรณ์ที่สุดแล้ว โดยโอเลกุน่าโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนที่เราอยู่ในห้องแต่งตัวมาคัสแรดฟอร์ดได้บอกว่า เขารู้สึกมีอาการบาดเจ็บอะไรบางอย่าง ซึ่งเราเองก็ไม่ต้องการจะเสี่ยงกับอาการเหล่านี้หรอกนะ เราก็เลยต้องส่งพอลป็อกบาลงสนามไปเร็วมากขึ้น แต่ผมก็คิดว่าเขาไม่น่าจะเป็นอะไรมากมายนะสำหรับเคสของมาคัสแรดฟอร์ด จากนั้นครับ โอเลกุน่าโซชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการได้พอลป็อกบากลับมาลงสนามในรอบกว่า สอง เดือน ซึ่งโซชาได้ให้สัมภาษณ์ว่า เราทุกคนในทีมคิดถึงพอล ป็อกบา เขาต้องพักรักษาตัวไปนานเกือบสองเดือน และแน่นอนว่าทุกทีมย่อมจะคิดถึงนักเตะระดับพอล ป็อกบาอยู่แล้วล่ะ คุณก็เห็นว่าช่วงก่อนที่เขาจะเจ็บ เขามีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหน แต่ในตอนนี้เมื่อเราได้เขากลับเข้ามาสู่ทีมแล้ว ผมแค่อยากจะบอกว่าเขาจะกลายเป็นแรงกระตุ้นชั้นดีเลยล่ะสำหรับทีมในช่วงที่เหลือของซีซั่นนี้ เกมกับมิลานที่เพิ่งจบไป เขาสามารถสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาลให้กับเราได้เลยล่ะ ถ้านับเฉพาะด้านเทคนิคแล้ว ผมมั่นใจว่าเขาคือหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของโลกณปัจจุบัน ทุกคนภายในสโมสรต่างมีความสุขที่เห็นว่าปอล ป็อกบากลับมาลงสนามและสามารถโชว์ผลงานได้ดี เรามีความสุขกับเขามากจริงๆ ในเกมนี้กับเอซีมิลานเราได้ สาม นักเตะอย่างดอนนี่ ฟันเดอร์เบก ดาบิด เดเคอา และก็ปอล ป็อกบากลับมา ซึ่งผมก็หวังว่าในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์นี้ เราจะได้อองโตนี่มาซิยานและก็เอดินสันคาวานี่กลับมาเช่นกัน ซึ่งเมื่อดูจากสถานการณ์ณตอนนี้ของทีมแล้ว ผมเชื่อมั่นว่าทุกอย่างกำลังจะกลับมาสดใสอีกครั้ง จากนั้นโอเลกุน่าโซชาก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงฟอร์มการเล่นของทีม ที่สามารถคว้าชัยชนะได้ สาม เกมจาก สี่ เกมหลังสุดเอาไว้ว่า ผมคิดว่าตอนนี้โมเมนตัมของทีมกำลังไปได้สวยเลยนะ ช่วงเวลาประมาณ สอง สัปดาห์เราเจอทีมที่แข็งแกร่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเราสามารถคว้าชัยชนะมาได้ ต่อจากนั้นก็เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็ตามด้วยเอซีมิลานซึ่งเราสามารถคว้าชัยชนะได้ทั้งหมด เมื่อคุณชนะได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ คุณจะมีพลังด้านบวกมากขึ้น คุณจะมีความรู้สึกมั่นใจและพิเศษ เมื่อคุณก้าวเท้าลงสู่สนาม คุณมั่นใจมากขึ้น แต่เมื่อคุณแพ้ คุณกลัวที่จะแพ้อีกครั้ง คุณกลัวที่จะก่อความผิดพลาด ดังนั้นก็อย่างที่ผมบอก การที่เราสามารถคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้ มันทำให้ทีมมีขวัญกำลังใจเพิ่มมากขึ้น บรรยากาศภายในห้องแต่งตัวตอนนี้ถือว่าดีมากๆเลยล่ะ เราก็แค่ต้องพักฟื้นกันให้เร็วที่สุด เพราะว่าเรายังมีเกมสำคัญในวันอาทิตย์นี้ เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรากำลังตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ เป็นอีกหนึ่งเกมใหญ่ที่มีความสำคัญ เป็นเกมรอบแปดทีมสุดท้าย เราจะปัดฝุ่นเกมในวันนี้ออกไปให้หมด และเดินหน้าลุยกันต่อไปในเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ ลุคชอบ่นครึ่งแรกทีมเล่นได้แย่มาก ก่อนครึ่งหลังจะได้ป็อกบาลงมาเป็นฮีโร่ ลุคชอได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมกับทาง บี ที Sport โดยเขายอมรับว่ารู้สึกพอใจที่ทีมสามารถคว้าชัยชนะได้และผ่านเข้ารอบต่อไป แต่เขาเองก็ยังไม่ค่อยพอใจเรื่องฟอร์มการเล่นของทีมสักเท่าไหร่ ก่อนจะได้ป็อกบาลงมาเป็นฮีโร่ในช่วงครึ่งหลัง โดยลุคชอได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า มันแน่นอนอยู่แล้วล่ะว่าเรามีความสุขที่เราสามารถผ่านเข้ารอบไปได้ บอกตามตรงเลยนะว่าเพื่อนๆและก็บรรดาสตาฟโค้ชของเรา ต่างเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเรายังทำได้ไม่ค่อยดี ยิ่งโดยเฉพาะในช่วงเวลาครึ่งแรกแล้วมันย่ำแย่มากจริงๆ ในช่วงต้นเกมสัก สิบถึงสิบห้า นาทีผมคิดว่าเราออกสตาร์ทกันได้อย่างวิเศษนะ แต่ถ้าว่าหลังจากนั้นเราเสียการครองบอล จ่ายบอลก็เสียกันง่ายมาก ซึ่งผมคิดว่าเราโชคดีนะ ที่เราเสมอพวกเขาได้ในช่วงครึ่งแรก มาในช่วงครึ่งหลังนักเตะระดับโลกอย่างพอล ป็อกบาช่วยเราได้มากจริงๆ เขาลงมาสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน แต่เราก็รู้ดีว่าเราต้องทำให้ดีกว่านี้ในเกมต่อไป เกมนี้มันเป็นเรื่องดีที่เราคว้าชัยชนะได้ และเราเองก็ต้องมองในแง่บวกว่าเราสามารถผ่านเข้ารอบไปแล้ว เรามีนักเตะที่กำลังจะกลับมา แล้วรู้สึกว่าทีมกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ จากนั้นลุคชอก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อถึงประเด็นที่เขากลับมามีรายชื่อติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อีกครั้ง หลังจากหายหน้าหายตาไปมากกว่า สาม ปี โดยลุคชอได้เผยถึงข่าวดีของเจ้าตัวว่า ผมมีความสุขอย่างมากเลยนะที่กลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง และมันก็คือสิ่งที่มีเกียรติอย่างยิ่งสำหรับผมอยู่เสมอ ที่ได้รับเลือกให้กลับมารับใช้ทีมชาติ ผมรู้ดีว่าผมหลุดจากทีมชาติไปพักใหญ่เลยล่ะ แต่ผมเองก็ยังมีความทะเยอทะยานอย่างสูงที่จะกลับมาอยู่เสมอ ในตอนนี้ผมทำมันได้แล้ว แล้วผมเองก็ตั้งตารออย่างมากเลยล่ะ ที่จะกลับมาลงสนามให้กับทีมชาติอีกครั้ง เรามาดูข่าวกอสซิปเรื่องตลาดซื้อขายกันเล็กน้อยครับ วันนี้สื่ออุรุกวัยก็คืออินโฟเบ้ได้ออกมารายงานว่าโบคาจูเนียร์สมั่นใจอย่างมากว่าจะได้ตัวเอดินสันคาวานี่มาร่วมทัพในตลาดรอบซัมเมอร์นี้ หลังจากที่ตัวนักเตะยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับทัพปีศาจแดง แถมประธานสโมสรโบคาจูเนียร์ก็คือฮวนโรมันริเกลเม่ได้ตามตื้อเอดิสันคาวานี่อย่างหนัก เพราะเขาอยากจะได้ตัวกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้มาร่วมทีมในตลาดรอบซัมเมอร์นี้เลย เรามาปิดท้ายข่าวรอบเย็นในวันนี้กับเวลาของการจับฉลากฟุตบอลยูโรปาลีกและก็ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ โดยศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจะทำการจับฉลากกันก่อนนะครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และก็ฟุตบอลยูโรปาลีกจะจับต่อจากนั้นในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ซึ่งเราก็จะทราบแล้วครับว่าแมนยูไนเต็ดจะเจอกับทีมไหนในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งส่วนตัวผมแล้วอยากจะเจอทีมจากสเปนมากกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นบียาริลหรือว่ากรานาดาก็ได้นะครับ แล้วทุกคนล่ะอยากจะเจอกับทีมไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปข่าวของแมนยูไนเต็ดวันพรุ่งนี้เช้านะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม